ถึงอำเภอโป่งน้ำร้อน
สวยอ่ะ
โอ้พัฒนาไปเยอะ สองฝั่งทางก็พัฒนาไปเยอะ พอมาถึงกลางอำเภอโป่งน้ำร้อนทางก็จะเป็น ฝั่งละ6 เลนครึ่ง ถ้าไม่แบ่งก็จะเป็นทาง ไปฝั่งละ3 เลนครึ่งก็จะเป็น4 เลน แต่แบ่งเขตมันก็เลยเหลือฝั่งละ3 เลนครึ่ง ทิวทัศน์ด้านนอก